ครับท่านผู้ชมขอแนะนำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ บีบ บีบที่โคนนะครับ แล้วฉีดพ่น ทุกเจ็ดวันนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ ทำมะลิอินทรีย์ได้นะครับ เพราะว่ามะลิ เราใช้อาจจะใช้ เพื่อ นี่นะครับ เราจะใส่ ใส่น้ำ อาจจะใส่ในน้ำดื่มนะครับ ถ้าถ้าเป็นเคมีแล้วก็อาจจะอันตราย หรือท่านใดที่ทำดอกไม้นะครับ ทำดอกไม้ไว้ ในห้องนอนนะครับ ได้ผลครับ เราเลี้ยงแหนแดง ทำงานร่วมกับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับวิธีนี้ได้ผลดีมาก ไม่ว่าเราจะเพาะต้นกล้า กิ่งตอนต่างๆเราใส่ไปได้นะครับ หรือแม้แต่พริกครับ พริกขี้หนูก็ได้ผลนะครับ